เอามาชมคันต่อไปกันบ้างนะครับ คันนี้ก็คือเจ้า isuzu Cameo นะครับผม มันก็คือ ตัวมังกรทองนี่นะครับ ที เอฟ อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็น รถ กึ่งแวน ห้า ประตูเขาเรียกว่าอะไร เอส ยู วี ตัวแรกๆเลยนะครับ คือมันสานต่อความสำเร็จของ Isuzu ที เอฟ อาร์ เขาในเมืองไทยอะนะเออคุณพอจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า Isuzu เนี่ยยอดขายในเมืองไทยเนี่ยมากที่สุดในโลกนะ เวลาเขาจะเปิดตัวใหม่เนี่ยเขาเปิดเมืองไทยก่อนนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้ยยุคนั้นเนี่ยมันมันโด่งดังมากๆ เขาก็เลยออกซีรีส์นี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาสานต่อความสำเร็จของ Isuzu นะครับ ก็เลยตั้งชื่อรุ่นนี้ว่า Cameo นะครับ ก็เป็นที่นิยมอีกเหมือนกันนะครับ แต่ว่า step ราคามันก็จะสูงกว่ารถกระบะปกติอยู่แล้ว เพราะยุคนั้นเนี่ยรถกระบะเนี่ยยังถือว่าเป็นรถ ใช้งานเพื่อการพาณิชย์ยังไม่ได้หรูหราเหมือนยุคนี้ ตัวนี้นะครับ Cameo เนี่ยตัวนี้เป็นตัวเปิดเลย ตัวที่เปิดประตูที่ทำให้คนรู้สึกว่าใช้รถกระบะก็หรูหราได้เหมือนกันนะครับ แล้วมีอีกเลเวลหนึ่ง ที่เขาเรียกว่า Isuzu Vega นะครับ ตัวนั้นตัวท็อปสุดเลย โอ้โห ออกมาล้านกว่าบาท ตอนออกมายุคเมื่อเกือบ สามสิบ ปีที่แล้วนะล้านกว่าบาทนี่โคตรโหดเลยนะครับนะ ไม่ใช่โคตรโหดราคาสูงมากนะครับ ก็มีคนซื้อกันนะครับ รถก็ซื้อกันเยอะอยู่ แต่จะเอาเราว่ากันที่ตัว Cameo เนี่ยนะ เต็มเมือง เพราะยุคนั้นมันห้าแสนกว่าบาทนะ ผมจำไม่ได้ไม่แม่นนะครับนะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มันก็เนี่ยสร้างตำนานยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนะ ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนมือก็จะมีคนมา รับไว้ตลอดนะครับ ทีนี้อายุมันผ่านมาเกือบ สามสิบ ปีเนี่ยมันก็มีการทรีทเมนต์ละทรีทเมนต์ก็คือปรับปรุงปรับสภาพมันใหม่นะครับ รถมันเก่าก็ทำสีใหม่ เครื่องมันไม่ดีก็ซ่อม overhaul หรือว่าจะเปลี่ยนเครื่องก็ปรับตกแต่งรูปลักษณ์มันใหม่เลย ไม่ว่าจะเป็นยกสูงเป็นโหลดเตี้ยนะ ออกมาหล่อๆสวยๆเต็มถนน คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ อายุอานามขนาดนี้ไม่ต้องห่วง ยังไงทุกคันต้องได้มีการปรับปรุงมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งแน่นอนนะครับ แน่นอนแต่จะปรับปรุงมาในด้วยงบประมาณเท่าไหร่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยผมก็มองดูแล้วว่ามันน่าสนใจนะครับ มันเป็นรถที่เรียกว่ามันอยู่อยู่ได้อีกนานครับ อยู่ได้อีกนานนะฮะ รูปทรงมันมีเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ ในทางแง่ ทางด้านจิตใจทางแง่ทางด้านการตลาดก็แล้วแต่นะฮะ ก็ถ้าท่านสนใจรถคันนี้นะก็แนะนำ ผมก็ประสานงานให้ผู้ซื้อผู้ขายได้เจอกันเร็วขึ้นนะ เพราะเราก็คัดรถมาระดับหนึ่งแล้วที่เราคิดว่ามันน่าสนใจนะครับ ท่านก็ติดต่อไปตามลิงก์นะไปเจอผู้ขายตัวจริงนะครับ ก็นัดเจอกันทดลองรถกัน ถ้าคิดว่าดีแล้วโอเคแล้วก็ตัดสินใจได้เลยครับนะฮะอย่าช้านะครับ รถดีๆมันอยู่ไม่นานหรอกครับผมนะฮะสุดท้ายฝากกดช่องและกดติดตามช่องของเราทุกช่องไว้ด้วยนะครับ ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ